น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร 5G ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูผลงานของข้าวโพดข้าวเหนียว สายพันธุ์ของหวานอมชมพูค่ะพี่น้อง อายุของข้าวโพดข้าวเหนียวตอนนี้ประมาณ 45 วันนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮามาตรวจดูว่าช่วงที่ข้าวโพดข้าวเหนียวของเฮาออกฝักเนี่ย มันจะมีหนอนบ่ เพราะว่าช่วงสุดท้ายที่เฮาฉีดน่ะ มันจะเป็นช่วงอายุของข้าวโพด 40 วันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 45 ถึง 50 วันประมาณนี้นะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งข้างในกันนะคะ การปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะพี่น้อง ควรใส่ใจแล้วก็มาตรวจแปลงแบบสม่ำเสมอทุกๆวันยิ่งดีนะคะ เพราะว่าหนอนระบาดมันจะทำให้เข้าไปถึงฝักของข้าวโพดของเฮา ให้ตรวจสอบเบิ่งว่า ฝักข้าวโพดของเฮาเนี่ยจะสะอาดดีบ่ อย่างเช่นตัวนี้ นี่นะพี่น้อง มันจะสะอาดแบบนี้ ถ้าเกิดมีขวยของหนอนนะ ให้สังเกตเบิ่งว่ามีขวยหนอนบ่ ก็คือขี้ของหนอนนั่นแหละค่ะพี่น้อง มันจะเป็นขวยๆ แต่ว่าตอนนี้บ่มีนะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีให้เฮาฉีดพ่น ฉีดพ่นช่วงฝักของข้าวโพด เนี่ยพี่น้องเบิ่งข้าวโพดแปลงเนี่ย ข้าวโพดต้นนี้เขาจะเป็นฝักที่มีสองฝักนะ ปกติแล้วป้าจอยจะเลือกเก็บไว้ทั้งสองฝัก แต่ถ้ามีแบบนี้นะ ตัวนี้ ไซส์ตัวนี้จะใหญ่กว่าไซส์ตัวนี้ ไซส์ตัวนี้เล็ก ให้พี่น้องหักออกไปเลยนะคะ หักออกไปเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะแย่งอาหารกัน ถึงแม้ว่าเก็บไว้มันก็บ่มีผลประโยชน์หยังเลย โอ้ย หักมือเดียวบัดนี้ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งหักข้าวโพดบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ให้หักทิ้งเลย บ่ทิ้งเฮาก็เอาไปประกอบอาหารได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็สองฝักคือกัน ฝักข้างบนใหญ่ ฝักข้างล่างก็ใหญ่คือกัน เสมอกันเลย ให้พี่น้องของเฮาเก็บไว้นะคะ แต่ถ้าเป็นฝักข้างบนใหญ่ ฝักข้างล่างเล็ก อย่างตัวนี้ ตัวนี้คือกัน เอาออกได้เลยเด้อพี่น้องนี่ เอาออกได้เลย มื้อนี้ป้าจอยมาเลาะเบิ่งว่า ฝักข้าวโพด ตัวใดสมควรหักทิ้ง ตัวใดสมควรเก็บไว้นะพี่น้อง เฮาต้องมาตรวจสอบแปลงของเฮานำนะ แล้วก็อีกอย่างมาตรวจสอบหนอน บางครั้งอาจจะมีหนอนเข้าไปถึงฝักของข้าวโพดของเฮา ช่วงนี้เป็นช่วงอันตราย ถ้าเอาหนอนได้ก็คือได้นะพี่น้อง ถ้าเอาหนอนบ่ได้ก็คือบ่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดหนอนเข้าไปในฝักแล้ว การที่เอาข้าวโพดมาต้ม มันจะบ่มีรสชาติหวาน มันจะมีรสชาติเป็นกลิ่น เป็นกลิ่นคล้ายๆกับข้าวโพดเน่านะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาอย่าให้หนอนเข้าไปในฝักเลยนะคะ สังเกตตรงฝักนะพี่น้อง เจอแล้วนะคะ นี่ หนอนมันมักจะมีขวยแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ เบิ่งไกลๆ นะคะ มันจะมีขวยแบบนี้นี่ มันจะเป็นหนอนเข้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการกำจัดหนอน ให้พี่น้องของเฮาผสมยา ผสมยากำจัดหนอน จี้ตรงบริเวณฝักอย่างเดียวนะพี่น้อง จี้ทุกฝักเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีต้นหนึ่ง สองต้น สามต้นแบบนี้ มันก็จะลามไปทุกๆ ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องของเฮาจี้ลงตรงบริเวณฝักอย่างเดียวนะคะ อย่างทางอื่นบ่เกี่ยวนะพี่น้อง อย่างเช่น ถ้าเห็นอยู่ยอดอยู่ดอกบ่เกี่ยวกัน จะพ่นเฉพาะฝักเท่านั้น นี่คือเคล็ดลับการกำจัดหนอนช่วงที่ข้าวโพดของเฮาออกฝักนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะพี่น้อง ถ้าเจอลักษณะนี้เก็บไว้เนี่ย จะบ่มีฝักเลย สังเกตตรงนี้ยาวๆ เนี่ย เก็บไว้จะบ่มีฝัก ให้เก็บตัวนี้ไว้นะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีเมล็ดฝัก ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝักรองนะพี่น้อง ตัวนี้ฝักรอง ตัวนี้ฝักแท้ แต่ฝักแท้มีปัญหา นี่ลักษณะนี้มีปัญหาแล้วนะ เอาทิ้งเลยนะพี่น้อง เบิ่งลักษณะนี้แล้วบ่ผ่านเลย ปกติเราจะเอาฝักใหญ่ไว้ เอาฝักข้างบนไว้ เฮาจะเอาฝักรองทิ้ง แต่ทีนี้เฮามาเบิ่งแล้ว มันบ่คือนะพี่น้อง แม่นเก็บไว้มันก็จะบ่มีฝัก เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะนี้มันจะเป็นยาวๆ แต่ตรงนี้เนี่ยสังเกตได้เลย เขาจะเสมอ ให้สังเกตฝักข้าวโพดนะ ถ้าฝักใดเสมอแสดงว่าฝักนั้นจะออกฝักได้ดี แต่ถ้าฝักเป็นลักษณะเนี่ย เป็นตุงๆ อยู่ตรงกลาง ส่วนข้างบนจะเป็นแหลมๆ แบบนี้ บ่มีทางว่าจะออกเมล็ดให้เฮาได้เลยนะคะ อ่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะ ตรวจสอบเบิ่งแปลงของเฮา ตรวจสอบเบิ่งว่ามันจะมีหนอนหรือบ่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายเด้อพี่น้องจ๋า นี่กำลังจะออกไหม กำลังจะให้เกสรนะคะ เกสรนี่จะเป็นลักษณะที่แก่จัดแล้ว มีพี่น้องของเฮาถามมาว่า ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว ติดกับแปลงของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้บ่ว่าซั่น ปลูกได้คือกันนะพี่น้อง แต่ว่าให้ทิ้งช่วงสักประมาณ 20 วัน ให้ทิ้งช่วงประมาณ 20 วัน เพราะว่าเพื่อที่จะ สมมุติว่าเฮาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก่อนจั่งซี้เนาะ ทิ้งช่วง 20 วัน เพราะว่าเกสรของข้าวโพดเนี่ย เขาจะทำงานออกอยู่สักประมาณ 10 วัน 10 วันนี่เขาจะแก่แล้วนะคะ เขาจะคุหมดแล้วเนี่ย เขาจะหล่นหมดแล้วเด้อ ประมาณ 10 วันนี้เขาจะหล่นออกมาหมดเลย ทีนี้เฮาก็สามารถเผื่อๆ ไว้สักประมาณ 20 วัน เฮาก็จั่งค่อยปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวติดกับแปลงของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือบางคนอาจจะปลูกข้าวเหนียวก่อนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ได้คือกัน แต่ให้ทิ้งช่วงประมาณ 20 วันนะคะ นี่แหละคือเคล็ดลับของเฮา พี่น้องของเฮาถามมาหลายคนอยู่ว่ามันปลูกติดกันได้บ่ ได้เด้อพี่น้องจ๋า แต่ถ้าเกิดปลูกพร้อมกันบ่ได้เด้ ถ้าเกิดมื้อนี้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มื้ออื่นมาหรือสองสามมื้อมาปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยอายุการถอกดอกเขาจะคือกันเลย เขาจะมีระยะเวลาติดดอกติดฝักในระยะเวลาเดียวกัน ทีนี้พอเกสรของข้าวโพดสองชนิดเนี่ย มันจะปลิว ลมจะปลิวพัดไปทั่วแปลงของเฮาเลย ก็จะกลายเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวที่มีรสชาติแข็ง เพราะว่าเขาผสมเกสรกันกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะพี่น้อง ตัวนี้ขอย้ำไว้ ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดที่เป็นมือใหม่ เมื่อก่อนป้าจอยก็ประสบปัญหาคือกัน ไปเอาข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดหวานมาปลูก มาปลูกพร้อมกัน ข้าวโพดหวานซองหนึ่ง ข้าวโพดข้าวเหนียวซองหนึ่ง ปลูกไล่เลี่ยกันวันหนึ่ง มื้อหนึ่งปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว มื้อหนึ่งปลูกข้าวโพดหวาน สรุปแล้วเวลามันออกดอกมาจั่งซี้ ข้าวโพดข้าวเหนียวแทนที่สิเป็นสีขาว ดันไปเป็นสีเหลืองๆ ของข้าวโพดหวาน กลายเป็นข้าวโพดหวานแข็งๆ เหนียวๆ ไปเลย มันจะเป็นที่ผสมกันเนาะพี่น้อง มันเป็นที่เกสรของเขาออกมาผสมกันนี่แหละ เคล็ดลับความรู้เล็กๆ น้อยๆ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดที่ฮู้ก็เผยแพร่ต่อๆ ไปนะ ป้าจอยเกษตร 5G ได้ลงคลิปทุกๆ คลิปเกี่ยวกับการทำเกษตรทุกๆ อย่างเด้อพี่น้อง บ่ได้เก่งดอกจ้ะ บ่ได้เก่ง แต่ว่าคือจั่งเฮ็ดอันใดแล้วก็คือจั่งสำเร็จอยู่ การทำเกษตรบ่รวยนะพี่น้อง แต่ว่าพอได้อยากได้กินนะคะ พอได้จุนเจือครอบครัว เพื่อจะซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นสายน้ำหยดนะคะ ข้าวโพดแปลงนี้ปลูกด้วยสายน้ำหยด เราจะปลูกสองรุ่นด้วยกัน ใกล้จะได้ต้มขายแล้วพี่น้อง เพราะว่าไหมมันยุบไปหนึ่งครั้งแล้ว ยุบไปครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ได้ต้มเลยทีนี้ ตอนนี้อายุของข้าวโพดของเฮาก็ได้สักประมาณ 45 วันประมาณนี้แหละ 50 วันนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกได้อยู่ 1 เดือนกับอีก 20 วัน เอาเป็น 50 วันพอดี อีกสักประมาณ 10 วันคาดว่าจะได้ต้มนะพี่น้อง อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ ติดตามผลงานรับชม ติดตามรับชมผลงานของเฮา เดี๋ยวป้าจอยเกษตร 5G จะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน อุ้ย เสียงรถ เสียงรถรบกวนอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันติดถนนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ